สลามอะเลกุม สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ย่าจะพามาทำแกงผักกาดใส่ไก่นะคะ นี่ค่ะ วัตถุดิบของเราก็มีมีน้ำพริกสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็มี ผักกาด ผักกาดนะคะ แล้วก็ผักชีลาว และนี่ไก่นะคะ ตอนนี้แม่ย่าก็เอาน้ำมันใส่ลงไปในกระทะแล้วนะคะ เราก็จะเอา เครื่องแกงของเรานะคะ ใส่ลงไปนะคะ นี่ค่ะแม่ย่าแบบ ไม่ใส่เผ็ดเยอะนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะผัดให้หอมนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะผัดเครื่องแกงเราให้หอม ประมาณนี้นะคะแม่ย่าจะใส่ หอม หอมแขกลงไปนะคะเพื่อความหอมเนาะ เสียงแม่ย่าอู้อี้อู้อี้เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันกำลังเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็เลยกลายเป็นแบบ แสบคอแล้วก็น้ำมูกไหลนะคะขอประทานอภัยด้วยนะคะ พอเราผัดให้หอมแล้วใช่ไหมคะเราก็เอาไก่ลงนะคะ สูตรไม่ยากง่ายๆนะคะ แม่ย่าใช้ไก่ นะคะประมาณนี้นะคะ ผัดให้หอมนะคะ พอเราผัดไก่ให้หอม นะคะเราก็ จะเอาผักลงไปนะคะผักทั้งหมดที่เราเตรียมไว้นะคะก็มีผักกาดนะคะผักกาดเขียว กับผักชีนะคะ เราก็จะผัดให้เข้ากันนะคะ แม่ย่าแม่ย่าทำกินกันสองคนเนาะมีแม่บ้านแล้วก็เพราะว่า เขา ปู่แล้วก็ทวดเขาก็จะมีกับข้าวของเขาเนาะ ป้าป้าเขาก็จะมีกับข้าวของเขาของแม่ย่าก็จะเป็น อาหารเล็กๆน้อยๆเป็นของเอเชียเราที่แม่ย่าจะทำมาเสริมนะคะ นี่ค่ะ ก็จะ ใส่ลงไปแล้วก็ค่อยผัดลงไปนะคะ นี่ค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะเดี๋ยวเราค่อยๆเติมน้ำเนาะ พอผักมันผัดได้ดีแล้วใช่ไหมคะ เราก็เติมน้ำลงไปค่ะ เติมน้ำลงไปให้ท่วมตัวผักนะคะ แล้วก็ปิดฝานะคะ นี่ค่ะ พอประมาณนะคะ ถ้าเราชอบมีน้ำให้ซด เราก็จะใส่น้ำไปเยอะๆนะคะ แม่ย่าว่าประมาณนี้กำลังดีนะคะ ค่ะ ตอนนี้หม้อแกงเราสุก สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ รูปลักษณะก็มาเป็นแบบนี้นะคะ พร้อมเสิร์ฟได้เลย แกงผักกาดใส่ไก่ของแม่ย่านะคะ เราก็เติมรสด้วย น้ำปลาร้านะคะ หรือว่ากะปินะคะ ที่เราชอบนะคะ ส่วนมากแล้วแม่ย่าจะใช้กะปินะคะ นี่ค่ะ อร่อยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ถ้าเราอยู่ที่บ้านที่เมืองไทยเราก็ตำเครื่องแกงก็ได้นะคะ แต่แม่ย่าใช้แบบสำเร็จรูปเนาะ ค่ะ อร่อยนะคะ แม่ย่าใช้ไก่ อ่า ไก่เนื้อนะคะ ไก่พันธุ์ไก่เนื้อนะคะ ถ้าเป็นไก่บ้านคงจะอร่อยมากกว่านี้เนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมแม่ย่า กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ